เอายาอะไรให้กินนะ
ไม่ได้ยาแม่ไม่ได้กินอ่ะ
อ่ะแล้วแม่เอาให้ใครกิน
แม่โยนทิ้ง
เอาโยนทิ้งเอาเมื่อกี้ว่าให้มากิน
ได้ให้กินอ่ะ
อ้าว
โยนทิ้งแล้ว
เอา
แล้วหมาไปเก็บกิน
มาไปเก็บกินแล้วมาเป็นอะไร
หมาก็ดีแข็งแรง
มาก็ดีแข็งแรง เมื่อกี้บอกมาตาย
จอยให้กินเนี่ย
เออ
กินก็พัก
เอาอะไรไม่ได้ซะแล้ว วันนี้วันวันอะไรเนี่ยวันแม่ เหรอ
ไม่รู้อ่ะแม่ไม่รู้อ่ะไม่ได้ฟัง
เอา ไม่ได้ฟัง ลูกชายเนี่ยลูกชายลูกชายก็มาหาในวันแม่เนี่ย
มาจะฆ่าแม่ไง
มาจะฆ่าแม่ไง จะไปฆ่ายังไงละวันแม่ มันแม่ก็เอาตังค์มาให้แม่เสีย ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ไม่ได้ให้อ่ะ
อ้าว ไม่มีใครให้เลย
ไม่ให้ใครให้อ่ะ
อ้าวแล้วอยากได้ป่ะ
ไม่อยากได้ใครอ่ะ
อ้าว
ผมเก็บรถขายได้ห้าร้อย
เก็บอะไรขายนะ
เขาตก
เก็บข้าวตก
มันตกมันมาขายได้ห้าร้อย
เก็บข้าวตกขายได้วันละเท่าไหร่
ขายได้ห้าร้อย
ขายได้ห้าร้อยโอ้โห จะได้เยอะอันเนี้ย
ก็เก็บตกตั้ง ครึ่งถังอ่ะ
ครึ่งถังเนี่ยนะ
ขายได้ห้าร้อย
ขายได้ห้าร้อยโอ้ได้เยอะ
มันให้แม่เฉยๆไม่ได้ขายข้าวหรอก
อ่า
มันให้แม่สั่งได้ห้าร้อย
เออ เออ โอ้
ใครให้อ่ะ
ต่อ
ไอโต
ไอ้ต่อมาแม่เมื่อวานเนี่ย
นั่น เออ
ให้ตังแม่ห้าร้อย
ไอ้ต่อนี่มันเป็นใครกับแม่
อะ
ไอต่อเป็นอะไร
ไอ้ต่อเนี่ยมันเป็นอะไรกับแม่
ไอ้ต่อก็ลูกแม่
เออแล้วต้าเป็นใครต้าเนี่ย
อ๋อ
จ้า
ต้าเนี่ยต้า
จ้าก็ลูกแม่
เลย โอ้เป็นหมดเลย แล้วนุ่นไพโรจน์ลูกใคร
ไม่รู้ไม่รู้ขายตอนนั้น
ชื่นใจแต่ละยายจัด เอ้าเย็นปากเนี่ยพูดเยอะ
หลาย
พูดเยอะแล้วเนี่ยยายจัดเนี่ยยายจัด แล้วใครจะมาให้อีกเนี่ยวันเนี้ย
ไม่รู้ว่ามาก็มาไม่มาก็เรื่องของมัน
อ้าว แล้วกัน มาก็มาไม่มาก็เรื่องของมันไง
มันรักแม่ก็มาไม่รักก็ไม่มา
โอ้ถ้ารักก็มา
ได้
อ่าแสดงว่าพี่โรดรักแม่ทีเนี่ยมาแต่เช้าเนี่ย
เดี๋ยวมันมาหาแม่ทุกวันตลอด
โอ้มาหาแม่ทุกวันตะโลดอ่ะโอ้ยตะโลดนี่จะมาดี โอ้ตะโลดนี่มาหาทุกวันเลยเนาะ แล้วพี่พี่ทั้งรอบอยู่ด้วยไง โอ้ แล้วพี่บุญเรือนนะ
เอออยู่กับแฟนมัน
อ๋อบุญเรือนอยู่กับแฟนมันโอ้โหบุญเรือนนี่ ไม่รักแม่ไงบุญเรือนเนี่ย
มันก็มากับคำขนมก็มาส่งทำอะไรก็ส่ง
อ๋อก็มา อ๋อ โอ้ทำขนมก็เอามาส่ง
แกงมันก็มาส่ง
ฮะ
แล้วแกงมันก็มาส่งแม่
แกงก็เอามาส่งโอ
อืม้ แกงมันแกงดีมาส่งทุกวันอ่ะ
โอ้โอ้ ดีจัง
แกงเขาแกงอร่อยไหมล่ะ
แกงอร่อยป่ะพี่บุญเรือนอ่ะ
ก็เหมือนกับแม่กินเนี่ยเหมือนกับแม่แกงอ่ะ
เลอแกงอร่อยอย่างนั้นเลย
นะแกงเหมือนกับแม่แกงจริง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยไปลองชิมเลย
จ้า
เดี๋ยวก้นชามหน่อย
จ้า แม่เหลือก้นจามด้วยนะ <laughs> เอ้ยเฮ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 ้ย
เรือนแกงอร่อยว่ะ
โอ้บุญเรือนแกงอร่อยอืมเนี่ยวันนี้มาจะโชว์ฝีมือซะหน่อยสินะ
อ่าเอาเลย
เอาเลย <laughs> อ่าบุญเรือนแกงอร่อย
แกงกินรสเดียวกับแม่เลย
กินแกงแกงกินรสเดียวกับแม่ไงใจและสงสัยถูก <laughs> น่าจะเหมือนกัน
อืมอ่า เดินนอนกับแม่
อ่าบุญเรือนนอนกับแม่
ว่าผัวมันตาย
ผัวตายแล้ว
อืมมันตายแล้ว มีลูกสามคนยิงสองคนไว้ใจคน
เออนะ
อยู่กับแม่
มี เนี่ยได้จะถูกรางวัลที่หนึ่งไหมเนี่ยบุญเรือนเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าแม่ไม่รู้แม่ไม่รู้เยอะเถอะออกมัน
ฮะ
แม่ได้ช่วยดูโชคมัน
โอ้
มันก็ตกไป วันที่แล้วก็ตกห้าร้อย
เอาวันที่ที่แล้วก็ถูกห้าร้อย
อ่า
นะ
มันถูกมันถูกทุกงวดลังเดือน
เออ เออถูกทุกงวดเลยบุญเรือนเนี่ยโอ้บุญเรือนนี่โชคดีเนาะ
ดวงมันดี อ่าดวงมันดี
อืม
งวดนี้ก็จะถูกรางวัลที่หนึ่งอีกแล้วมั้งเนี่ย
วานแม่เจอฝากไปซื้อสองร้อยมันก็ให้แม่พัน
นั่นฝากซื้อสองร้อยให้พันหนึ่งพุ่นนะ
งวดนี้เขาจะถูกรางวัลที่หนึ่งไหมล่ะ
ดู ดูลุงวันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยมั้งนะ
ไม่รู้ว่าแม่ไม่รู้ว่าแม่ฝากมันซื้อสองร้อยแม่แม่พัน
อืม ไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs>
เดิมนอนก็แม่ทุกคืนอ่ะ
นอนก็แม่ทุกคืนอีกอืม
อืม
เนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขามาเนี่ยให้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะเราจะได้สบายกัน
มันถูกมันถูกมันเองมันต้องให้ถูกอ่ะ
อ้าวเหรอ
อืม
ไม่เวลาเขาถูกแล้วเขาก็ให้เราอะดิ
มันจะให้แต่งมันให้แต่งแม่ห้าร้อย
อ่า
แต่แม่คืนร้อยเอาสี่ร้อยมัน
อ่ะ
เอาตังร้อยไม่ซื้อเลขมันถูก
นั่นโหให้
มันถูกสองพัน
มีห้าร้อยให้ร้อยก็เหลือสี่ร้อยโอ้เก่งอะเนี่ย
มันถูกสองพันหนูเรือน
ถูกสองพัน
เออถูกสองพัน
โอ้ ได้ทำไมให้ร้อยเดียวน่าจะให้สักห้าร้อย
อ้าวแม่ให้มันแม่ให้มาร้อยไม่ใช่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วมันก็คืนแม่สามร้อย
นั่นคือในสามร้อยอีกแล้วลดลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่
แม่ให้มันห้าร้อยมันคืนแม่สามร้อยไปสองร้อย
อืม อ่า อ่า อืม
ไปซื้อกับข้าวกิน
อืม
มานอนกับแม่ทุกคืนเรือน
อืม อืมหุ่นเรือนนี่นะ
พ่อมันตาย
พวมตาย
ทั้งพ่อมันตายมานอนกับแม่ทุกคืน
<laughs> พวกตายนี่พี่ทั้งรอบมั้งไม่ใช่พี่บุญเรือนมั้ง
พ่อมันเรือนตายแล้ว
พวกบุญเรือนตายแล้ว
แม่ก็ไปเผา
แม่ก็ไปเผา
แม่ไปเผามันบอกแม่แม่ก็ไปเผา มันมารับไอ้ต่อมันรับแม่
พี่เชียงมั้งที่ตายไม่ใช่พี่โอ๊ตซะมั้ง
ไม่รู้ว่ามันว่าพ่อมันตายอ่ะ
อ้าว
มันรับแม่ไปเผา
จะได้ นั่น
รับแม่ไปไปเผาลูกเขยใคร
น่าไปเผาลูกเขย
แต่พ่อใครพ่อมันตายแล้ว
น่า
ก็หลับไปนอนกับมันสองคืน
มันนาน
ไม่ไม่นอนน้อยเองอะสองคืนเองอะ
อ่ะ มันหลับไปนอนกับมันสองคืน
ไม่นอนสักสี่ห้าคืนอะ
ไม่มีใครพบบ้าน
ไม่มีใครเฝ้าบ้าน
แม่นอนคนเดียวด้วย
มันจะตัดผมให้อีกเนี่ยคนสวยเนี่ย ตัดผมให้สวย เลย
ไอ้ตันให้
ฮะ
ไอ้ตันให้แม่
ฉันนะเตี้ย
นะ
จ้ะ สวยเลยเนี่ย
จะเหาะเลยไหม
สวยเหาะเลยไหมเนี่ย เออมีการสวยเหาะอีกนะ ไม่ง่วงนอนมั้งเหรอ
ไม่ขายนอนวัน
ไม่เคยนอนกลางวันนี่
นอนก็นอนไม่หลับ
นอนก็นอนไม่หลับ
นอนทุกวันแต่ไม่หลับ
นอนทุกวันแต่ไม่หลับ พี่โลดอะสิมาหลับแทนอะ
อืมนอนหลับทุกวัน
โลดหลับทุกวัน
แม่ก็นอนแต่ไม่หลับ
โอ้ อย่างนี้ต้องไปดำนาใช่ไหม
ไปดำนาก็ไป
เนี่ย
ดำทุกวันอ่ะมันมีนาดำแม่ก็ไปทุกวัน
อ่า อ่า
ไปดำให้แม่วันละร้อยทุกวัน
น่ะ ใครให้ละวันละร้อยอีกอะ
ดำนาไข่แม่แม่ร้อยทุกวันอ่ะ
เนี่ยไปดำนาได้วันละร้อยนะ
มันชวนแม่ไปดำไหมก็ไปดำให้มันมันก็ให้แม่ร้อย
อ่า ดำนาได้วันละร้อยนะ
ผิดได้ห้าร้อยดำนาได้ห้าร้อยเลย
เออวันละสองงานหรือวันละไร่กว่า ส่งงาน